สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ตอนแลงๆคุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูอะไรที่มันเป็นสวยๆงามๆสิ่งที่มันดูแล้วสะดุดตาเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> อะไรเนาะที่คุณตาว่าสะดุดตานี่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 ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองมาเว้าเบิ่งหนูว่าต้นอันนี้คืออะไร คุณตาวิถีไทยว่านี่คือแสงเงินแสงทองแม่นเบาะท่านผู้ชม แต่บางคนก็เรียกชื่อว่าเศรษฐีนั่นเศรษฐีนี่บางทีก็บอกว่าแก้วกัลยาบ้างเออโอ้หรือว่าอะไรอีกหลายๆชื่อ แล้วแต่คนเลี้ยงจะเรียกชื่อคือเดียวกับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะเออเจ้าตูบเจ้าดีโดเจ้านั่นเจ้านี่เออ แล้วแต่คนจะเรียกชื่อเอาจังซี่ไปว่าง่ายๆ <laughs> แต่ ที่ จริงของเขาเนี่ยก็คือต้นอโกนิมาต้นหนึ่งทีนี้คนจะเรียกว่ารวยเศรษฐีนั่นเศรษฐีนี่กาญจนานั่นกาญจนานี่ แสงเงินแสงทองคทาเงินคทาทองก็เรียกกันตามพื้นถิ่นหรือเรียกกันตามๆกันมาเนาะมีคนเรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่าอันนี้หรือมีคนเรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่าอันนี้เออคล้ายๆกับว่าอ่าตาไม่อย่างเกาะอืม คือ ตามกระแสว่าง่ายๆตามกระแส เขาว่าอันนี้เด้อมันงาม มันสวยมันงามเฮาก็ว่ามันงามตามเขาเออนี่นี่นี่เขาเรียกตามสมัยนิยม โอ้มีลักมีรับคำไว้เนาะท่านผู้ชมบทสั้นมันสิฮักเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิตัดเอาไปเห็ดเป็นต้นใหม่นี่นี่ตัดชึบไปคือคือเวลาที่คุณตาเข้าไปเบิ่ง คนที่เขาปักชำกิ่งต้นอโกนิมาเนาะแสงเงินแสงทองเนี่ยเขาสิตัด ชึบอ่าตรงข้อที่มันมีใกล้สิออกฮากแล้วก็ไปปักชำปั๊บใส่ในในทรายในในดินในดินที่มีขุยมะพร้าวมี อ่ากาบมะพร้าวแล้วก็มีดินนะผสมกันหลายๆอย่างแล้วก็เอาแบบควบแน่น กดลงไปให้แน่นๆว่าง่ายๆไปแล้วก็ดึงขึ้นลองเบิ่งได้ดึงคือถ้ามันติดกระทางขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้แต่ถ้าดึงขึ้นมาแล้วมันหลุดแสดงว่าใช้ไม่ได้อันนี้หลักการที่เขาเข้าไปเบิ่งใน คนที่เขาเกี่ยวกับตัดตอนเนาะตัดแล้วก็ปักชำต้นอโกนิมา แล้วทีนี้เวลาตัดเรียบร้อยเนี่ยเอาไปไว้ใส่เอาไปไว้ในร่มรำไร เอาไปไว้ในที่บ่มีแดดจักน้อยว่าง่ายๆไปถ้าแดดแรงกล้า มันก็สิเหี่ยวมันก็สิคลายน้ำมีบางคนแบบนี้นะบางคนบอกว่าพอตัดปักชำใส่ถุงหรือใส่กระถางไม่ร้อยแล้วเนี่ย เอาไป ห่อใส่ถุงมัดยาง เพื่อบ่ให้มันคลายน้ำว่าซั่นเวลาที่มันคลายน้ำเนี่ยมันสิเหี่ยว แต่ถ้าหากมันคลายน้ำออกมาแล้วมันอยู่ในถุงมันก็สิเกิดความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นคือเฮาก็แช่น้ำไว้เนาะ เออมันก็สิป่งรากป่งหยังขึ้นมาว่าง่ายๆจากอาทิตย์นึงจังจังจังเอาออกไปว่าง่ายๆ <laughs> ก็เอาไปใส่ในร่มคือกันบ่เอาไปใส่ในร่มคือกันใส่ในถุงกับไปใส่ในร่มบ่ใส่ในถุงกับไปใส่ในร่มลำไหลคือกันมันจังบ่เหี่ยวมันจังบ่แห้งเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้หลักการของการอ่าปักชำอืมง่ายๆบางคนบางคนต้นแบบนี้นี่นี่บ่อยากปักชำคือแบบเวลามันมีต้นหลายๆแบบนี้เนาะก็เอาดินออกนะเอาดินออกเสร็จแล้วก็เคลียร์เอาแต่ต้นอันนี้นะที่มันมีรากที่เขามีราก พร้อมด้วยลำต้นนี่นะไปปักชำนะไปปักชำเลย เออบ่แม่นปักชำไปปลูกเลยมันก็สิมีทั้งรากมีทั้งต้นอันนี้หลักการง่ายๆบ่ต้องใช้เทคนิคอย่างหลายอันนี้คือมันมีทั้งรากมีทั้งต้นเนาะเออ ปลูกมือนั่นก็ขึ้นมือนั่นอันนี้เป็นหลักการปลูกที่แบบง่ายๆนะที่มียูทูบเบอร์หลายๆท่านมารีวิว อืม บาดนี้บางคนบอกว่ามารีวิวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของต้นแสงเงินแสงทองโอ้ดีมาก คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งโดยเฉพาะเว็บไซต์นี่อ่า YouTube ของท่านมือเย็นนี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะเพิ่นเอาต้นนั่นต้นนี่มารีวิวโอ้คนเบิ่งเป็นหมื่นนะคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนนะยอดวิวแต่ละเทื่อนี่โอ้โห อ่าล้นหลามล้นหลามเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากเข้าไปหาข้อมูลต้องขอบคุณมากๆเนาะอ่าสำหรับคนมือใหม่แน่ที่ อยากมาสนใจต้นไม้ต้นไม้มงคลนี่เข้าไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งเว็บไซต์เพิ่นนี่โอ้ได้การวิถีไทยก็เข้าไปเบิ่งได้ติดตามต้นไม้ใดที่เฮาอยากเบิ่งนี่เขาก็ไปคลิกๆหาอ่าสิเจอเพิ่นนี่แหละเพิ่นเอามาประวัติความเป็นมาของต้นอันนี้มาจากประเทศไหน มีชื่อว่าอะไรสองสามสี่ชื่อนี่ที่มีคนเรียกเนาะโอ้ได้การได้การขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ <laughs> เออบัดนี้มีคนถามว่าคุณตาวิถีไทย ต้นอโกนิมาแสงเงินแสงทองนี่ตามตลาดที่เขาขายกันอยู่นี่ นะตามหลักความจริง ตอนนี้บอลกำลังตีตื้นเข้ามานะบอลนี่นี่บอลกำลังตีตื้นบอกว่าจะเป็นชายชน อ่าบอกว่าสิเป็นนางไหมหรือพระนครหรือไก่อะไรตระกูลไก่งามนะหรือตับ รามเกียรติ์นี่เออ หรือเกี่ยวกับ อ่าแม่นหยังหลายๆอย่างที่กระเจ้าตั้งซื้อน่ะว่าง่ายๆไปกำลัง แล้วอโกนิมาของเราล่ะเป็นว่าอโกนิมานี่ ที่คุณตาไปเบิ่ง อยู่ในตลาดเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะเห็นเห็นคุณยายเห็นพี่ท่านหนึ่งเป็นเป็นเป็นผู้หญิงเนาะเพิ่นคุย นั่นถาม มีมีคนหนึ่งถามบอกว่า อัน พี่ซื้อมาเท่าไหร่แสงเงินแสงทองนี่มันว่าโหซื้อมาร้อยหนึ่งจ้ะว่าสันต้นน้อยๆได้ต้นน้อยๆนี่นี่นี่ประมาณนี้แหละอ่าประมาณนี้แหละประมาณจักสองต้นสองต้น ร้อยหนึ่งมีกระถางดำจักน้อยอ่าประมาณกระถางดำก็สิประมาณ <laughs> กระถางดำก็สิประมาณนี้แหละนะกระถางดำอืม ร้อยหนึ่งจ้าว่าสันซื้อมาทั้งไหนทั้งพุ่นละส้นพุ่นละทั้งส้นตลาดว่าสันโห ร้อยหนึ่งนี่ถือว่าราคาดีได้เออราคา <coughs> ขออภัยกับถือว่าราคาดี บอกว่าเป็นอย่างจังซื้อ เพราะว่ามันงามแล้วว่ามันงามร้อยหนึ่งก็ซื้ออืม แล้วทีนี้พอเฮาไปเห็นตามตามเฮือนตามซานคนที่ขายแบบว่าบ่ได้ตั้งใจขายว่าง่ายๆไปปลูกใส่กระถางคือคนทั่วไปซื้อมาจากตลาดนี่อ่าหรือว่าคนญาติพี่น้องฮักมาให้ปักให้แซมอยู่ในกระถางนี่บอกว่าโอ้ยอันนี้นี่อยู่เฮือนเต็มเพิ่นว่า คือเฮือนเขาบ่ได้ขาย ราคาเท่าใดก็ขายเพื่อให้ซื้อๆโอ้บ่ต้องซื้อดอกเอายายยายนี่เนะมาเดี๋ยวฮักให้นี่ไปปักซ้ำมันก็ขึ้นรถ บ่มีราคา หมายความว่าคือบ่มีราคาซื้อบ่มีราคาขาย คือเป็นการแบ่งปันอันนี้มันจบมันงามภาษาบ้านเฮาบอกว่าความสวยงามของชนบทเฮา บ่มีราคาบ่มีราคาซื้อโอ้ขายบ่เป็นยายอันนี้ขายบ่เป็นเออหลานเอ้ยยายขายบ่เป็นยายยายบ่เคยขายนี่นี่เอ้ายายสิฮักเมื่อปักซ้ำนี่บ่ต้องซื้อต้องหาดอกว่า <laughs> วิถีชนบทเฮาสิเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนี่ราคาต้นไม้นี่บางเทื่อเฮาไปนี่ ซื้อถามซื้อเพิ่นบ่ขายนะโอ้บ่ต้องซื้อดอกเดี๋ยวให้มันเกิดเป็นลูกออกมาจักหน่อยเดี๋ยวจังสิยายจังสิแบ่งให้เด้อเขาว่า <laughs> ถามราคาในตลาดต้นเป็นร้อยอืม ปัดทิโทถ้ายายเราเอามาใส่กระถางจักน้อยหนึ่งหนึ่งแยกเอาต้นนี่เนาะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้านี่เอามาใส่กระถางไว้เสร็จแล้วนะ เราสิขายต้นละห้าสิบก็มีคนซื้ออยู่เนาะเพราะว่าในตลาดเขาขายต้นละหนึ่งร้อยบาทเออกระถางละหนึ่งร้อยมีสองต้นเออปฏิโท ได้การได้การบัดนี้ ถามคนที่อ่าเป็นที่บ่มักต้นไม้เด้บัดนี้ คนที่ไม่ชอบต้นไม้บอกว่าโอ้ยอันอยู่นี่นี่อยู่เฮือนอ่าวนี่บ่ได้อึดเออเพิ่นว่าเพิ่นให้เอามาปลูกอยู่ผมก็บ่สนใจเออบ่เอาบ่เอาบ่เอาเอามาก็หกมา <laughs> แสงเงินแสงทองบ่จักฮอดซื้อ ไม่รู้จักซื้อโดยซ้ำเพิ่นว่าเออบ่จักชื่อเพราะว่า ไม่ถามไม่ได้สนใจเออบ่ได้อยู่ในหัวสมองหกหกเออมีกระถางกับเตะทิ่ม <laughs> อันนี้คือคนที่ไม่ชอบต้นไม้ <laughs> มันสิบ่มีคุณค่าบ่มีราคา ผิดกับคนที่ชอบต้นไม้ใบหญ้า สิทนุถนอม ถามดูก็รู้สึกว่าเออ งามเนาะอันนี้เนาะได้มาแต่ใส มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวที่ต้องได้ถามได้ไถ่ อ่าได้มาแต่ใสอันนี้คุณยายเอ้ยคืองามแท้เห็นบ่ได้พูดได้จาตามประสาคนที่รักต้นไม้นำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มื้อนี้แสงเงินแสงทอง ถ้าคุณครูเอาไปให้นักเรียนวาดในโรงเรียนเอาไปให้ระบายสี ในชั่วโมงพฤกษศาสตร์บ่ว่าสิเป็นวิทยาศาสตร์เอาไป ทดลอง ฝึก ในการที่สิค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับต้นอโกนิมานี่ก็ถือเป็นเรื่องดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะทางราชการอ่า ทางหน่วยงานของรัฐนี่เพิ่นก็ให้ ครูโรงเรียนนี่เอาต้นไม้นี่ที่อยู่ในพื้นถิ่นนี่มาปรับใช้กับบทเรียนอ่าเขาเรียกว่าบูรณาการปฏิโทคุณตาวิธีไทย คุณจักคำว่าบูรณาการบอกนะบูรณาการเกี่ยวกับเอา เอกเอาเอา เขาเรียกว่าวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนเฮานี่หม้อแหกแตกไหภูมิปัญญาชาวบ้านต้นไม้พฤกษศาสตร์ที่อยู่ในรอบพื้นถิ่นเฮานี่มาสอนให้นักเรียนได้รู้จักวิถีชีวิตของชุมชนอันนี้เด้อต้นไม้อันนี้อันนี้คือเถียงนาอันนี้คือมีดอันนี้คือพลาอันนี้คือจอบคือเสียม คืองอบคือติบข้าวเอามา สอนให้นักเรียนได้รู้จักอันนี้คือแสงเงินแสงทองเด้อ ชั่วโมงวิทยาศาสตร์ก็มาทดลองปลูกมาทดลองชำ ทดลองวันที่หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างวันที่สองเป็นอย่างไรวันที่สามวันที่สี่กี่วันถึงจะมีรากนี่ทดลองได้ไปเรื่อยๆจนเขาแตกกิ่งก้านสาขาสัปดาห์หนึ่งเขาออกกี่ใบเนี่ยทดลอง สังเกต อ่าและก็ปฏิบัติอันนี้วิทยาศาสตร์ส่วนศิลปะศึกษาก็เอามาวาดระบายสีนะวิจิตรในเรื่องของวิจิตรศิลป์อ่า ตวัด กล้ามเนื้อมัดเล็กนี่นี่เด็กน้อยก็ได้ระบายสีขีดเขียนนะโอ้วิชาคณิตศาสตร์ปรับใช้ได้ไหมได้ นับสินักเรียนต้นนี้มีกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนี้มีห้าครับครูและต้นนี้ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นนี้มีหกครับครูห้ากับหกเป็นเท่าไหร่ลูกบวกกันสิอ้าวเนี่ยเป็นคณิตศาสตร์ <laughs> หรือ หก ลบด้วยห้าเป็นเท่าไหร่หรือ หกคูณห้าเป็นเท่าไหร่อ้าว เป็นคณิตศาสตร์หรือบูรณาการเกี่ยวกับภาษา ชั่วโมงภาษาคุณครูก็บอกว่าอ้าวเขียนคำว่าอโกนิมาแสงเงินแสงทองอ่ามื้อนี้เรียนหลายภาษาเด้อมื้อนี้อ่าศิลปะภาษา เขียนคำว่าภาษาอ่าแสงเงินแสงทองภาษาไทยสิภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสภาษาเวียดนามโอ้ ภาษาได้คือกันปฏิโท หลายๆวิชาสามารถที่จะปรับ เอาต้นไม้พฤกษศาสตร์นี่มาบูรณาการกับการเรียนการสอนได้โอ้ได้การการพาณิชย์ได้ไหมได้ วิชาการเกษตรหรือว่าการงานเพื่ออาชีพเนาะการงานพื้นฐานอาชีพนี่ นักเรียนวันนี้ ครูจะพาพวกเธอเพาะปลูกขยายพันธุ์อ่าเพื่อที่จะ ใช้ต้นไม้นี่นะในการประกอบอาชีพเห็นบอกบางคนเออเอาต้นไม้นี้มาเพาะพันธุ์ เวลาเอายกมือขึ้น พ่อแม่ผู้ปกครองใครที่เคยพานักเรียนตอนสมัยยังบ่โควิดได้ที่พาลูกๆนักเรียนไปเที่ยวตลาดนัดบ้างยกมือขึ้นยกมือปั๊บนะผมก็เคยไปครับไป พวกเธอสังเกตเห็นร้านขายต้นไม้ไหมเห็นครับเห็นครับมีต้นไม้เยอะแยะเลย นี่แหละ วันนี้คุณครูจะพาพวกเธอมาสอนเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นไม้เพื่อการอาชีพมาสั้นโอ้แล้วมันมีต้นนี้ต้นเดียวคุณครู เราจะเอาสัปดาห์นี้ต้นหนึ่งก่อนแล้วสัปดาห์ต่อไปเราจะเอาต้นไม้อื่นๆอ้าวเห็นบอกบัดนี้หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป <laughs> โอ้ได้หลายวิชาเลยได้นี่เออเอาวิชาอย่างแน่ศิลปะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์การงานพื้นฐานอาชีพโอ้แล้วยังมีอย่างอีกเออสอบเป็นอย่างเกาะสปสชบ่หรือเป็นหยังอันเป็นหยัง <laughs> ส่งเสริมเป็นหยังเออ หลายๆวิชาสามารถที่หรือเกี่ยวกับ เป็นอย่างก็ พละสุขศึกษานี่เกี่ยวกับการอันเอา อ่าต้นไม้ที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนี่เออมาใช้ในการบำรุงอ่าหรือว่าใช้ประโยชน์ในการปรุงอาหารโอ้ ได้หลายวิชาได้หลายวิชาไว้ง่ายๆไป <laughs> เออบัดนี้ทางโรงแรม หน่วยงานต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรงแรมก็เอาไปประดับไว้อยู่ที่บริเวณป้ายโรงแรมเหมาะนักแลสีสันสวยงามเวลาที่แขกผ่านไปผ่านมาหน้าโรงแรมโอ้ โรงแรมอันนี้ทำไมสวยงามจังเลยต้นอะไรเนาะนี่ สีแดงๆออกสีเขียวๆแบบนี้แซมสีเขียวแบบนี้ น่ารักจังเลยนะ หรือห้างทองที่เอาไปประดับอยู่ที่บริเวณหน้าห้างทองในกระถางมังกรแสงเงินแสงทองอยู่กับกระถางมังกรมันแมทมันแมทมันแมทกันนะเข้ากันและกับโอ้ยิ่งทวีคูณของความเป็นมงคลอีกเออ ในห้างทองเพิ่นเลือดเบิ่ง คนที่ผ่านไปผ่านมาสังเกต มีแต่คนเลือดเบิ่งต้นแสงเงินแสงทองอันนี้ผ่านไปก็เลือดเบิ่งคนผ่านมาก็เลือดเบิ่งโอ้แสดงว่ามันเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจ มองแล้วก็ให้รู้สึก ดีรู้สึกมีแหงโอ้ ต้นหยังอันนี้อย่างน้อยๆก็คิดเนาะผ่านมาอ่ะต้นหยังอันนี้อ่าคนผ่านผ่านมาก็อ่ะต้นหยังอันนี้แงกแงกคอเบิ่งว่าง่ายๆไป <laughs> เออ หรือ อาจารย์ในระดับมหาลัยกะพานักศึกษาวิเคราะห์วิจัยหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้อันนี้ว่ามาจากประเทศใด อ่าบรรยากาศเออคือ ลักษณะนิสัยของเขานี่ปลูกยังไงเลี้ยงยังไงเออเพาะพันธุ์อย่างไร ขายอย่างไรอันนี้คือการวิเคราะห์วิจัยได้ในระดับมหาลัย อ่าและกลับมาเข้าเล่ม แล้วเอาลงใน YouTube ลงใน Instagram ลงใน Facebook ลงในเพจนะแล้วก็ TikTok อ่าคือคุณตาวิถีไทยนี่ก็อยู่ในห้องเรียนมหาลัยตัวนี้เฮียนเสาร์อาทิตย์นี่เนาะ อาจารย์เพิ่นก็บอกสัปดาห์หน้า พวกเธอหาข้อมูลเกี่ยวกับแสงเงินแสงทองมารายงานครูนะรายงานอาจารย์อ่าแล้วก็ไปสร้างเว็บไซต์มาอ่าตัวใดที่มีเว็บไซต์สวยงามหน้าตาหรือลงข้อมูลครบ อาจารย์จะให้เกรด A บ่ซั่นปฏิโท <laughs> เออได้การไปเปิดหาบาทนี่ YouTube คนใดที่เอาแสงเงินแสงทองมาหนังสือเล่มใดตำรับตำราเล่มใดที่พูดเกี่ยวกับแสงเงินแสงทองเอามาอ้างอิงนักวิชาการนักวิชาการเกษตรหรือว่าคนที่ปลูกต้นไม้ขายต้นไม้ท่านใดไปสัมภาษณ์ถ่ายเป็นวิดีโอนั่นนี่นี่นั่นโหข้อมูลเพียบนะดิบรรดานิกรมอ่าบรรดานุกรมอ้างอิงเพียบอืมและก็ให้นักศึกษากลุ่มนั้นน่ะ เว้าประวัติความเป็นมานั่นนี่นี่นั่น present ผ่านวิดีโอ และก็ไปนำเสนอให้อาจารย์โอ้ ได้ double เกิลได้ได้ได้ double A <laughs> เออเอาแล้วเนาะ ยัง อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย อืม แสงเงินแสงทองต้นนี้นี่โดยอัตลักษณ์ของเขาแล้วนี่เป็นต้นไม้มงคลแน่นอน เออ เอาไปปลูกไว้อยู่ไสก็สิเป็นมงคลอยู่หั่น เออแต่เวลาที่พูด ผ่าน YouTube Facebook ลงในอินเทอร์เน็ตนี่อ่าอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่คุณตาต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อืม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อมันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ว่าซั่นเอ้าครับครับครับ <laughs> เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงเนาะครับเนาะและก็ขอให้ผู้ที่ประสบอุทกภัยที่อยู่ทั้งภาคกลางเนาะและก็ทุกๆภาคที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับฟ้าฝนอุทกภัยต่างๆนี่ ขอให้ได้รับความบรรเทา ให้ได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วเนาะเออ และก็ขอให้ พบ กับคนที่ใจดีนะมาซอยมาซอยเออให้ซอยให้ได้รับ ความบรรเทาซอยเหลือโดยเร็วพลันเนาะเออเอาเอาใจซอยเอาใจซอยพี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัยและกับคนที่ตกอยู่ในวิกฤตของสถานการณ์โควิดเนาะอืมเอาตกงานก็มีบางคนขอให้สถานการณ์ คลี่คลายคลี่คลายนะขอให้โควิด สิบเก้า นี้มลายหายไปจากโลกเขาอืมสิได้กลับคืนสู่ภาวะปกติต่อไปอืมเอาสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คืออโกนิมาแสงเงินแสงทองไม้มงคลครับ ท่านผู้ช ม